สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป Random ในหัวข้อ จักรวาลต้องการบอกบางอย่างกับคุณนะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับการไม่กดข้ามโฆษณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ อันดับแรกเรามาเช็คพลังงานกันก่อนเลยนะคะ ขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตนของทุกๆท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ขอดูพลังงานหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง คุณคือใครอะไรยังไง ว้าว 9 ถ้วยค่ะ 7 ไม้เท้า โอ้ย The Emperor 8 ไม้เท้าค่ะ 6 เหรียญ 3 ถ้วย 1 ดาบ แล้วก็ Temperance นะคะ มีพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ราศีเมษ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ และธาตุลมเมถุนตุลกุม คือครบทุกธาตุทุกราศีเลยนะคะ เหมือน energy คุณในตอนนี้นะ ตอนนี้นะคะ ก็คือแบบ มี power มากๆ เหมือนคุณกลับมา อยู่ในจุดของคุณ กลับมา protect พลังงานของคุณนะคะ คือแบบเนี่ยเห็นไหมมันมี อะไรนะ สนามพลังงานหรือแบบไอ ออร่าของคุณอะมันแผ่กระจาย ซึ่งแบบ มันไม่มีอะไรสามารถเข้ามาทำอะไรคุณได้อะค่ะ นะคะ เหมือนคุณรู้วิธี protect พลังงาน ไม่ว่าจะกับ ใครก็ตามจากคนหรือจากสถานการณ์ที่คุณเจออะค่ะ ไม่สามารถทำอะไรคุณได้แล้ว เพราะว่าเนี่ยมันเหมือนคุณได้ผ่านการแบบเรื่องของการให้และการรับ แล้วก็ความ balance ในสิ่งต่างๆอะค่ะ เฟิร์สดูจาก <coughs> ตัวตนของคุณเนาะ ก็คือเป็น The Emperor ก็คือแบบเป็นคนที่มีอำนาจ บางคนก็แบบเหมือนมีบารมีเก่า มีบารมีเก่าอยู่แล้ว มีประสบการณ์ เป็นคนที่เก่งมากๆเลย The Emperor นี่ก็คือเป็นไพ่พ่อเลย เป็นแบบไพ่ บุคคลที่ใหญ่ที่สุดนะคะ คุณเป็นคนที่แบบมีความเป็นผู้นำ เป็นคนเก่งรู้ทันโลก บางคนก็แบบเป็นต่างชาติก็ได้นะคะ แบบว่าหรือไม่ก็อยู่ต่างประเทศก็ได้ แล้วก็ นั่นแหละ รู้ทันแบบว่าเรื่องของแบบโลก เรื่องของสถานการณ์เนี่ย ในตอนเนี้ยมันเป็นอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ เนี่ย <coughs> 9ถ้วยก็คือ เป็นพลังงานที่แบบคุณสามารถดึงดูด อะไรก็ได้อะ มันเป็นฟีลที่แบบมันลอยตัวแล้วอะ คือคุณอยู่เหนือพวกทรัพย์สิน อยู่เหนืออะไรที่เป็นทางกายภาพ อยู่เหนือเรื่องของ เงิน สมบัติต่างๆนานาค่ะ แล้วเนี่ยมันเหมือนแบบไอความรู้สึกของคุณเนี่ยเห็นไหม มันเป็นแบบแสงที่มันออกมาจากตรงหัวใจ ตรงอก ทั้งความรู้สึกของคุณ มันเหมือนเป็นฟีลที่แบบว่า คุณพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ในตอนเนี้ยคุณมีความสุขได้กับสิ่งที่มีตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าคุณมีมากหรือมีน้อย แต่ว่า คุณรู้สึกขอบคุณที่ตอนเนี้ยมันมีอยู่ นะคะ แล้วก็เฟิร์สมองว่าเหมือนแบบ เหตุการณ์ต่างๆเนาะ มันทำให้คุณได้แบบ เหมือนมาปรับสมดุลอะไรต่างๆได้ มันเป็นฟีลที่แบบเหมือน ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าแบบเหมือนใครที่แบบว่าคิดไม่ตกคิดวนไปวนมาก็ แบบ <coughs> เหมือนอยู่ดีๆอ่ะ มันมีทราย มันมีสัญญาณ อะไรบางอย่างมาแบบปิ้งขึ้นมาในหัวคุณอ่ะ เหมือนคนคนนี้เนาะ ที่เขาแบบแสงออกมาจากหัว เหมือนคุณแบบได้คิดทบทวน ได้อยู่กับตัวเองนะคะ แล้วมันเกิดปัญญา เฟิร์สมองว่าเนี่ย ใบเนี้ยมันสื่อถึงปัญญาของคุณ สติปัญญา ญาณหยั่งรู้ของคุณ องค์ความรู้ต่างๆ มันแตกฉาน มันแตกโพร่ง ทำให้คุณเข้าใจอะไรมากมายมากขึ้น แล้วเนี่ยเหมือนแบบความสมดุล ความปรับ การปรับตัวอะไรต่างๆอะค่ะ มันพอดีอะ ตอนนี้มันอยู่ในจุดที่แบบดีมากๆนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มไหม พลังงานประมาณนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันว่า จักรวาลต้องการจะ จักรวาล ต้องการจะบอกอะไร หรืออยากจะบอกอะไร ก็ใช้เป็นไพ่ Oceanic Tarot ดีกว่า จักรวาลนะคะ ต้องการบอกอะไรหรือต้องการจะสื่อสารอะไรกับทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้คะ จักรวาลต้องการจะบอกอะไรกับคุณ จักรวาลต้องการจะบอกอะไรกับคุณคะ Happiness ว้าว The Sun หลังจากนี้ไปคุณจะมีแต่ความสุข คือแบบ Happiness กันมันก็คือแบบสุขที่สุด สุขจนเอ่อล้น บางคนอาจจะแบบ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเดินทางสายจิตวิญญาณ คุณจะ ค้นพบความสุขที่แท้จริงจากภายในอะ ที่ไม่ใช่ภายนอกอะค่ะ ที่ไม่ใช่แบบความสุขจากภายนอกอย่างเช่นแบบ เฮ้ยได้ไปเที่ยวอะไรเงี้ย หรือว่าได้ดูซีรีส์ หรือว่าได้แบบทำอะไรก็ตามอะเนาะ หรือได้ของ หรือได้เงิน หรืออะไรเงี้ย มันไม่ใช่ความสุขจากภายนอก มันเป็นความสุขจากภายในที่มันเอ่อล้นน่ะ เฟยคิดว่าหลายๆคนนะคะ ที่แบบเหมือนเดินทางสายจิตวิญญาณ หรืออยู่ในเส้นทางของจักรวาลของพลังงานเนี่ย แล้วคุณมีการเชื่อมต่อกับภายในบ่อยๆอะ มันจะเป็นความที่แบบเหมือนคุณแบบรู้สึก fulfill รู้สึกแบบรักตัวเองแบบ ล้นนะ มันเป็น feel ที่แบบเหมือนคุณเชื่อมกับภายในได้อะค่ะ ลองสังเกตแบบร่างกายดูเวลาคุณนั่งสมาธินะ มันจะมีแบบพลังงานไหลลงบ้างอะไรเงี้ย บางคนก็แบบขนลุกอยู่ดีๆก็แบบมันวูบวาบอะไรเงี้ยค่ะ นี่แหละก็คือเหมือนเป็นพลังงาน มันเป็นสัญญาณของ จิตวิญญาณของคุณจากภายในของคุณนะคะ ที่กำลังจะสื่อสารบางอย่าง ดูสิจักรวาลอยากจะบอกอะไร อุ้ยไพ่ใบแรกมาก็สวยมากเลยอะทุกคน Stability Strength นะคะ เฟิร์สมองว่ามันไม่มีอะไรแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะที่อยู่บนโลกใบเนี้ย หรือเนี่ยสัจธรรมของโลกใบเนี้ย มันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ มันไม่มีอะไรแน่นอน ไอ้ความไม่แน่นอนก็คือสัจธรรม ถูกไหมคะ พอเข้าใจไหมอันเนี้ยมันแปลว่าเหมือนความไม่มั่นคงอะ ใช่ปะ เดี๋ยวไปแปลก่อนนะทุกคน ถ้าจำไม่ผิด ถูกแล้วแหละ ความมั่นคง เฟิร์นมองว่าเนี่ย แล้วมันเป็นไพ่ Strength ด้วยเนาะ เฟิร์นลืมสังเกต ลืมแบบ มันหนึ่ง เหมือนอื่นๆมึนๆ ก็คือ เหมือนแบบเฟิร์สคิดว่ามันน่าจะหมายถึงภายในเราด้วยอะ จิตใจเราด้วยอะ ถ้าจิตใจเรามันมีความมั่นคง มันแข็งแกร่ง มันแข็งแกร่งพอ ก็ไม่สามารถมีอะไรทำอะไรเราได้ เราจะรู้ทันในทุกๆสถานการณ์ ในทุกๆสถานการณ์ที่เราเจอ หรือใครจะเรียกว่าปัญหา หรือใครจะเรียกว่าอุปสรรค หรือใครจะเรียกว่าบททดสอบก็ตามอะค่ะ เมื่อถึงจุดๆหนึ่งคุณจะรู้สึกว่า อ๋อ สิ่งคุณจะขอบคุณสิ่งเนี้ยที่เข้ามา เพราะว่าทำให้คุณได้ยกจิต ทำให้จิตของคุณอะ จิตวิญญาณของคุณได้ยกระดับ พอคุณผ่านเรื่องนี้ปุ๊บอะ คุณก็ยกระดับจิตขึ้นไปอีก ยก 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 ยกไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งมันมีหลายเรื่องมาก <coughs> รวมไปถึงเรื่องของอารมณ์ของเรา เรื่องของจิตใจของเรา ความคิดของเรา อะไรเงี้ยค่ะ ยิ่งเราโฟกัสตัวเองมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งมั่นคง เราจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นนะคะ เปิดต่อเนาะ จักรวาลต้องการจะบอกอะไรอีกคะ Queen of Wands นะคะ Passion เหมือนจะบอกว่า จักรวาลน่าจะกำลังบอกว่าเหมือน ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณทำงานอะไรอยู่เหมือนอะถ้าเป็นตัวตนเนาะคุณเป็นคนที่เก่งนะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเป็นคนที่แบบ <tsk> มีความ create อะเรื่องของงานคือแบบเก่งอะ เก่งมากๆนะคะ แล้วก็ มันเป็นเรื่องของ passion เนาะเหมือนแบบว่าเขาให้ดูว่าแบบสิ่งไหนที่คุณรู้สึกหลงใหลเป็นพิเศษ หรือให้ดึง passion ตัวเองขึ้นมาก็ได้ ดึงความหลงใหลขึ้นมา ดึงความรักอะไรเงี้ย ความปรารถนา สมมติว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม ถ้าเราทำแบบทำไปงานนะ ทำเพื่อเงินน่ะ สุดท้ายแล้วมันก็จะเละไม่เป็นท่าถูกไหมคะเฟิร์สคิดว่าหลายๆคนเนาะที่แบบเหมือนได้ทำอยู่กับงานประจำอะไรเงี้ย แล้วแบบว่า อาจจะแบบทำได้ไม่นานอะไรเงี้ย3เดือน หรือไม่ก็ไม่กี่เดือนก็แบบ ก็แบบรู้สึกไม่อยากทำแล้วหรือไม่ก็ออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าสิ่งนั้นน่ะ มันไม่ใช่ภารกิจของคุณเหมือนไม่ใช่เจตจำนงจริงๆของคุณอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องหาให้เจอว่าสิ่งใดอ่ะที่คุณทำแล้วรู้สึกมีคุณค่าแล้วมี passion กับมันนะคะ แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าข้างในเราภายในเรามันยังต่อต้านเราอยู่อ่ะเราต้องเอาชนะให้ได้อย่างเช่นความแบบความหมดไฟ ความ burnout ความขี้เกียจอะไรใดๆเนาะเราต้องดูซิว่าเฮ้ยเราตอนนี้เราติดเรื่องใดถามตัวเองเยอะๆคุยกับตัวเองบ่อยๆค่ะข้างในคุณจะตอบคุณได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ แต่เราไม่ต้องไปเร่งรัดเอาคำตอบนะเราก็แบบเหมือนแค่แบบนึกไว้ในใจอะเดี๋ยวคำตอบมันจะมาเองฟีลนั้น มาดูสิจักรวาลอยากจะบอกอะไรอีก The Hermit Contemplation The Hermit เนี่ยเป็นใบของการนั่งสมาธิการกลับเข้ามาอยู่กับตัวเองอยู่แล้วนะคะส่วน Contemplation เดี๋ยวเฟิร์สไปแปลก่อน ก็คือการไตร่ตรองการคิดพิจารณาเนี่ยเหมือนก็การกลับมาอยู่กับตัวเองแหละกลับมาอยู่กับภายใน ถ้าเกิดไอการที่กลับมาอยู่ภายในไม่ใช่การที่เราเล่นโทรศัพท์แล้วแบบอะไรอย่างนี้นะก็คือการที่เราแบบอยู่นิ่งๆอยู่กับความสงบ บางคนก็จะนั่งสมาธิหรืออะไรก็ได้แต่การที่เราแบบเหมือนลองแบบ ตัดจากโลกภายนอกดูแล้วก็กลับมาแบบดูซิว่าเรามีอะไรต้องขัดเกลาบ้างลองนั่งอยู่เฉยๆโดยที่แบบ ดูความคิดดูอารมณ์เราไปด้วยนะ เราก็ดูซิว่าแบบมีอะไรเรามีอะไรเราเกิดมาทำไมเรามีอะไรต้องแบบขัดเกลาไหมเรามีอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงไหมนะคะเมื่อไหร่ที่โลกภายในเราเปลี่ยนอะภายนอกมันจะเปลี่ยนตาม นะคะมันต้องใช้เวลานะของพวกนี้ ต่อนะคะว่า จักรวาลต้องการจะบอกอะไรอีก เนี่ยเอาง่ายๆใบเนี้ยปกติถ้าขึ้นมา Hermit ใช่ไหม จักรวาลบอกให้นั่งสมาธิเพื่อเชื่อมต่อกับภายใน สิ่งมหัศจรรย์อยู่ภายในของตัวคุณเองทุกๆคน จักรวาลต้องการจะบอกอะไรอีกคะ มีแต่ไพ่ใหญ่ๆนะเนี่ย Trust King of Pentacles การ วางใจ การเชื่อใจ มี keyword เนาะ เห็น keyword ปะคะ เชื่อใจ เชื่อมั่นในตัวเอง วางใจในกระบวนการเนี่ย วางใจในจักรวาลของคุณ วางใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วางใจในครูรู้ประจำตน ให้รู้เลยว่าไม่ว่าคุณจะเจออะไรอ่ะ คุณผ่านมันได้แน่นอนนะคะ เมื่อเราเกิดปัญญา เมื่อเรามีสติปัญญาใช่ไหม เวลาแบบ หรือว่าเราแบบนิ่ง จิตเรานิ่งอะไรเงี้ย คำตอบมันจะมา ไอ้เวลาแบบเราเครียดสับสน แบบมึนงงเศร้าหรืออะไรเงี้ย เราจะไปไหนไม่ได้เลย เรารู้สึกว่าแบบเราคิดอะไรไม่ออกอ่ะ มันแบบจะหาทางแก้ จะไปไหนต่อ จะทำยังไงดีอะไรเงี้ย มันจะมี เวลาเราแบบความรู้สึกของเรามันไม่โอเคเนาะ มันจะเป็นฟีลแบบที่แบบหาทางออกไม่ได้อะนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกวางใจ โอเค นิ่ง นิ่งเป็น เริ่มกลับมาโฟกัส อะ อยู่กับปัจจุบันขณะให้มากขึ้น อยู่กับลมหายใจให้มากขึ้น ลองดูซิปัจจุบันเนี่ย เราทำอะไรได้บ้าง เราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองตรงไหนบ้าง เราอยากจะเพิ่ม ความสามารถ เพิ่มความรู้เราตรงไหนได้บ้าง พอทุกๆคนน่ะ พูดเลยว่าศักยภาพอะ มันไร้ขีดจำกัด ทุกคนสามารถพัฒนา ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มันเคยเป็นนิสัย เก่าของเราที่มันติดมาด้านมืด เรียกว่าด้านมืดก็ได้ <coughs> หรือว่า <coughs> ขออภัยค่ะ หรือว่าอัตตาตัวตนเดิมๆ ตัวตนเก่าๆเราอะ อย่างเช่นนะ เฟิร์สยกตัวอย่าง ข้อเสียของเฟิร์สก็จะมีแบบเมื่อก่อนเนาะ แต่มันก็เนี่ย เฟิร์สก็พัฒนา ค่อยๆแบบพยายามพัฒนามานะ ความขี้เกียจหนึ่ง แล้วก็แบบความด้อยค่า ความไม่ขวนขวาย หาความรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ด้านมืดเราเป็น <coughs> ยอมรับอัตตาเราก่อน ยอมรับด้านมืดในตัวเรา รู้ว่าเราเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็เนี่ยค่อยๆเปลี่ยนไปด้วยกัน เหมือนแบบฝั่งตัวเราใช่ไหม ทุกๆคนจะมีทั้งฝั่งขาวและฝั่งดำ ด้านดีและไม่ดี คนคนหนึ่งเรามักจะเถียงกับตัวเองอะ แบบบางอีกตัวหนึ่งแบบบอกทำได้ อีกตัวหนึ่งแบบว่าอย่าเลย มันจะดีหรอ จะคอยมาห้ามเราไม่ให้ทำนู่นทำนี่อะค่ะ ทั้งๆที่ เราเกิดมาบนโลกเนี่ย เราควรที่จะลอง เราควรที่จะแบบเจอเรื่องเนี้ย แล้วเราเติบโตปุ๊บ เราสามารถเป็นแรงบันดาลใจ เราสามารถช่วยเหลือผู้คนได้นะคะ อาจจะเป็นไกด์ไลน์ อาจจะเป็นแบบ ให้คำแนะนำอะไรอย่างนี้ได้ อย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมที่แบบว่าเฟิร์สรู้สึกว่าหลายๆอย่างที่เฟิร์สเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ จากที่แบบตอนแรกมันไม่คิดว่าจะเปลี่ยนได้อะ มองไม่เห็นอนาคตของตัวเองอะทุกคน แต่เราค่อยๆทีละนิดทีละนิด ถึงแม้เนี่ยเราเริ่มเปลี่ยนไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามอะไรที่เราทำได้ในตอนเนี้ย เนี่ยค่ะมันยิ่งเพียรยิ่งอายุเยอะแล้วเราก็ต้องยิ่งต้องแบบฝึกฝึกฝึกเยอะๆหรือมีความเพียรมากกว่าแต่จริงๆคนที่แบบว่าเหมือนอายุแบบเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นใช่ไหม เฟิร์สคิดว่า คุณจะผ่านประสบการณ์อะไรมามากมายแล้วอะมันทำให้เข้าใจอะไรง่ายๆนะคะแล้วเมื่อแบบเหมือนมารู้ข้อมูลอะไรตรงเนี้ยคุณก็สามารถพัฒนาตัวเองได้แบบก้าวกระโดดเลยอะ นะคะ ก็ให้ใช้ความวางใจความเชื่อใจความเชื่อมั่น สิ่งที่เราควรศรัทธาที่สุดคือตัวเราเองก่อนถ้าเรายังไม่ศรัทธาตัวเองเรายังมองว่าเรายังไม่เก่งแบบนั้นเรายังไม่เก่งแบบนี้เราทำไม่ได้เราทำอันนั้นไม่ได้เราทำอันนี้ไม่ได้ทั้งๆที่เรายังไม่ได้ลองแสดงว่าเราตีกรอบตัวเองแสดงว่าเรากำลังตัดสินตัวเองอยู่นะคะหนึ่งเลยเราไม่ควรตัดสินตัวเองเราควรศรัทธาตัวเองเราเชื่อมั่นในตัวเองข้อเนี้ยเฟิร์สก็รู้สึกว่าเพิ่งผ่านแต่ก็ ยังผ่านได้มากกว่านี้ยังสุดได้มากกว่านี้ มันยังมีแบบเหมือนเราก็ยังแบบ เขาเรียกว่าอะไรในบางเหตุการณ์เนาะมันก็มีอารมณ์ของเรามันไม่คงที่อ่ะมันยังไม่มั่นคงอะค่ะจิตของเรามันยังไม่แข็งอะไรเงี้ยมันก็ต้องผ่านการฝึก คุยกับภายในอยู่กับภายในเยอะๆเชื่อมต่อกับภายในนั่งสมาธิอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ ต่อไปนะคะจักรวาลต้องการจะบอกอะไรอีก Option ตัวเลือกเหรอ อ่ะ เฟิร์สจะบอกว่า มันน่าจะเป็นแบบตัวเลือกทางเลือกทุกคนมีทางเลือกสองทางเสมอ เลือกทำแบบเดิม หรือเลือกที่จะเปลี่ยน เลือกที่ไปเผชิญไปเจออะไรใหม่ๆ เพราะบนโลกของเราอ่ะมันไม่แน่นอนถูกไหมคะมันทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเราต้องกล้า เราลองดูซิว่าเรายังติดความกลัวไหมสมมติมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่คุณก็พยายามจะยื้ออันนี้เฟิร์สยกตัวอย่างนะคะ เหมือนเราก็พยายามจะยื้อไว้เรียกว่าเราละกันเหมือนเราแบบฝึกไปด้วยกัน เราฟังไพ่เนี่ยเราก็ต้องได้อะไรด้วยนะคะไม่ใช่ว่าแบบว่าฟังแล้วแบบเหมือนฟังเฉยๆฟังแล้วติดติดติดอะไรเงี้ยเฟิร์สคิดว่าแต่ละคนที่ฟังไพ่อะบางทีมันก็เป็นสารเนาะแต่ถ้าเราเหมือนแบบ เสพมากๆจนแบบไม่ได้คิดไม่ได้แบบเหมือนมาทำมาปฏิบัติตามหรือทำอะไรเลยอ่ะมันก็สิ้นเปล่ามันก็สูญเปล่านะแต่เมื่อไหร่ที่เรามาฝึกด้วยอ่ะเราฝึกไปด้วยก่อนหน้านี้เฟิร์สก็ดูไพ่เหมือนกันนะคะเนี่ยเฟิร์สถึงแล้วทีเนี้ยเฟิร์สก็เริ่มแบบถอยห่างมาเรื่อยๆเริ่มห่างจากการดูไพ่แบบเยอะๆเพราะว่าเวลาดูเยอะๆอ่ะมันก็แบบ เรารับพลังงานดีๆก็จริงอะแต่ว่าเราไม่ได้กลับมาอยู่กับภายในเราเลยอะค่ะ ตรงนี้มันก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะ เนี่ยอะเราจะมี2ทางเลือกเสมออะให้เป็นโลกเก่ากับโลกใหม่ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีเหมือนเรื่องของมิติที่3มิติที่5ขึ้นมาใช่ไหม New Earth อะเหมือนพอเราความถี่เราสูงขึ้นอะเมื่อเราปรับหรือเราเข้าใจหรือเราแบบไอ้นี่ตามอะเราแบบเขาเรียกอะไรไม่ไหลตามโลกหรือว่า เราปรับความถี่ของเราอะเราเหมือนแบบมายกระดับจิตของเราอะเราก็จะไปอีกทางเลือกนึงแต่เมื่อไหร่ที่เราเลือกแบบเรายังแบบไม่กล้า แบบว่าที่จะเปลี่ยนแปลงกลัวการเปลี่ยนแปลงต่างๆนานา สมมติแบบอยู่ดีๆแบบต้องย้ายออกจากบ้านนี้แล้วต้องย้ายออกจากสถานที่ทำงานนี้แล้วอะมันไม่โอเคแล้วอะมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยงานนี้มันไม่ใช่เพราะฉันทำมานานแหละอะไรเงี้ยมันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงแต่คุณรู้สึกแบบมันมีใจนึงที่มันไม่กล้าอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรจักรวาลให้เจตจำนงของคุณแบบฟรีวิวเสมอก็คืออิสระคุณสามารถเลือกได้อยากจะกลับไปใช้ชีวิตเดิมๆหรือคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงเพราะตัวคุณอะ ตัวคุณคุณไม่ธรรมดานะคะเฟิร์สพูดเลยว่า ทุกๆคนไม่ธรรมดาทุกๆคนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ มีความสามารถมีพรสวรรค์ทุกคนเลยนะในโลกใบนี้ มีพรสวรรค์มีเอกลักษณ์เฉพาะตนมีอัตลักษณ์เฉพาะตนซึ่งเราต้องไปค้นหาด้วยตัวเราเองเราต้องไปเจอด้วยตัวเราเอง เราจะเจอได้ไงก็คือในการที่เราเนี่ยแหละ ทำสมาธิหรือว่าเชื่อมต่ออยู่กับตัวเองอยู่กับภายในสำรวจตัวเองนะคะประมาณนี้ ต่อนะ <laughs> ไม่เครียดใช่ไหมฟังเราไม่เครียดใช่ไหมคะ อ่ะอันนี้ก็มาอีกแล้ว Vision <coughs> Two of Wands Vision นี้น่าจะเป็นวิสัยทัศน์มุมมอง เหมือนจากที่เราแบบมองอะไรแบบเล็กๆแบบว่าแคบๆใช่ไหมมองโลกแบบ มุมแค่มุมเดียวอะเราลองมองหลายๆมุมลองมองหลายๆด้านลองดูนะคะลองเปิดใจให้กว้างกว้างแบบกว้างให้แบบมากที่สุดกว้างกว่าจักรวาลก็ได้แล้วลองขยายตัวเองขึ้นมา ส่วนมากอะ ถ้าเราอยู่ใน 3D เนี่ยอยู่ในโลกเนี่ยโลกที่เราเห็นในจากตาเนื้อ เราก็จะมองเห็นแต่แบบอย่างนั้นอย่างนั้นใช่ไหมเรายังไม่เห็นภาพใหญ่ๆเราเริ่มอะลองขยายตัวเองมาทีละนิดลองมองให้ออกแล้วมองตามความเป็นจริงนะ เปลี่ยนวิสัยทัศน์ถ้าแบบอันวิสัยทัศน์ของเรามุมมองของเราจากเดิมๆมันไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ หรือไม่ก็ลองหาแบบ เปลี่ยนจากที่เราจะดูข่าวลบๆหรือว่าไปสนใจเรื่องคนอื่นอะไรเงี้ยเรามาดูซิว่าเฮ้ยมีอะไรที่เราต้องเรียนรู้ฟังพอดแคสต์หาพอดแคสต์หรือศึกษาเรื่องของจิตวิญญาณอะไรที่แบบคุณรู้สึกว่าแบบ หรือพลังงานก็ได้ เพราะว่าเรื่องของทางวิทยาศาสตร์ บางคนเนาะเหมือนแบบมีเขาเรียกอะไรอะเหมือนไอตัวตนพลังงานของคุณเป็น The Emperor อะซึ่งจะมีแบบเขาเรียกว่ามีตรรกะมีตรรกะมีเหตุผลเป็นคนต้องมีเหตุมีผล จะไม่แบบเชื่ออะไรจะไม่งมงายอะไรไปก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสอดคล้องเรื่องของจิตวิญญาณใช่ไหมมันจะสอดคล้องกันกับพลังงานควอนตัมฟิสิกส์ควอนตัม ซึ่งมันสามารถพิสูจน์ได้ หลายๆเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนมันมีวิจัยอะนะคะทางแบบ เขาเรียกอะไรอะต่างประเทศอะที่เขาวิจัยกันเรื่องพลังงานฟิสิกส์อะไรเงี้ยซึ่งแบบทุกคนสามารถหาข้อมูลได้ว่ามันเกี่ยวเชื่อมโยงอะไรกับจักรวาล ห้าเขาเรียกว่าอะไรมิติที่5มิติที่3เนี่ยมิติที่3ก็คือเราสามารถเห็นได้ตาเนื้อก็คือโลกของเราเนี่ยแหละที่เราอยู่กันส่วนมิติที่4มิติที่5ก็จะ ไปอีกแบบหนึ่งมิติที่4ก็น่าจะเป็น feel แบบเหมือนความฝันอะไรที่เราแบบไม่สามารถจับต้องได้ส่วนมิติที่5เราจะเห็นทุกอย่างแล้วเราจะรู้ว่าแบบเราจะควรไปทางไหนเมื่อเราแบบ ยกระดับความถี่ยกระดับพลังงานของเราอ่ะ ให้ขึ้นไปสู่มิติที่5เราสามารถแบบเราจะรู้แล้วเราจะเริ่มตัดสินใจถูกแล้วว่าเฮ้ยเราควรไปทางไหนดีสมมุติแบบมีตัวเลือกมาเราจะรู้แล้วว่า เราควรจะเลือกอะไรเราควรจะไปทางไหนภายในเราจะบอกเองจริงๆนะคะ หลายๆคนน่าจะเชื่อมต่อได้แล้วบางคนก็แบบเหมือน ทะลุ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรอะขึ้นสู่มิติที่5แล้วเนื่องจากความถี่อะไรเงี้ยหรือว่าของเก่าของเดิมที่คุณมีอยู่แล้วก็ได้นะคะบางคนแบบเหมือนมีการเหมือนปฏิบัติมาแบบจากอดีตชาติแล้วแบบพอมาทำชาตินี้ก็คือแป๊บเดียวอะแป๊บเดียวอยู่ดีๆแบบคุณไปเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นเหมือนตาทิพย์เปิดเลยจมูกทิพย์หูทิพย์อะไรก็ว่าไปเหมือนญาณทัศนะอะไรเงี้ยค่ะคุณเปิด ไปเห็นแบบกายแสงไปเห็นนู่นนี่นั่นนะคะอันเนี้ยก็แสดงว่าเหมือนความถี่คุณก็ดีมากๆแต่ก็เราก็อย่าเพิ่งแบบว่าเขาเรียกอะไรประมาทเนาะเพราะว่า จะบอกว่าอะไรนะเราก็อย่าเพิ่งประมาทเพราะบางทีเหมือนเราอาจจะไปติดกับดักได้เพราะทุกอย่าง มันก็เป็นโฮโลแกรมเหมือนกันเป็นโฮโลแกรมหมดเลย นะคะอันนี้ก็ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจลองไปศึกษาดูมันอาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้ที่คุณจะต้องรู้เรื่องนี้นะคะโอเค มาใบสุดท้ายกันเราจะได้ปิดคลิปกันนะคะ จักรวาลอยากจะบอกอะไร8เหรียญ8เหรียญเนาะถ้าเกิดเป็นสำหรับทั่วไปก็จะแบบเหมือนคุณ เขาเรียกว่าอะไรอะ อ๋อ <laughs> แป๊บนึงนะคะ มัน stun ก็คือคุณเป็นโปรอ่ะ คุณเหมือนแบบมีความถนัด มีความเก่งเฉพาะด้านอ่ะ คุณสามารถ หรือไม่ก็คุณเป็นอยู่แล้วนะ คุณแบบเป็น เขาเรียกอะไร ปรมาจารย์อ่ะ เป็น professional ในแบบ คุณมีแบบ เขาเรียกอะไร พรสวรรค์อ่ะ สมมติ อย่างเช่น ยกตัวอย่างแบบ คุณเป็น artist อ่ะ สมมติเลย คุณเป็น artist อันนี้แบบสมมติจริงๆนะคะ <laughs> คุณเป็น artist แล้วคุณเก่งมาก งานด้านเนี้ย คุณแบบ คุณสามารถทำกราฟิก ทำนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปเนาะ เอาง่ายๆ ไม่เอาละ ตัดไอ้สำหรับเก่าไป เอาเป็นอันนี้ละกัน เอาแค่ keyword ก็คือความสำเร็จค่ะ จบ จะพูดทำไมให้ยืดยาวเนาะ งงมาก โอ้ย เป็นไพ่ที่ดีมากๆ ไม่มีไพ่เสียเลย ทุกคนจักรวาลกำลังจะสื่อสาร กำลังจะบอกบางอย่างกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครรับได้เท่าไหนก็เนี่ยแหละค่ะ เฟิร์สก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ เราก็เนี่ย คือเฟิร์สไม่ได้แบบเก่งกว่าหรืออะไรยังไงนะคะ เฟิร์สก็อยู่ในช่วงของการพัฒนา เราก็เฟิร์สก็เพิ่งเริ่มต้นเหมือนกัน แต่ว่าเหมือนแบบมันมีบางสิ่งบางอย่างนะที่เฟิร์สจะต้องมาส่งสาร แล้วเป็นสารของเฟิร์สด้วยในบางคำในบาง keyword อะซึ่งบางทีแบบเฟิร์สก็พูดให้ปล่อยไหลไปเลยอะค่ะ ก็เราก็มาพัฒนาด้วยกัน พัฒนาไปด้วยกัน ยกระดับจิตวิญญาณของเราไปด้วยกันนะคะ ใครมีอะไรอยากจะคอมเมนต์ อยากจะแชร์ประสบการณ์ต่างๆ อยากจะมานู่นนี่นั่น ก็พิมพ์ไว้ได้เลยนะคะ เฟิร์สไล่อ่านทุกๆคอมเมนต์เลย ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเสมอนะคะ บ๊ายบายค่ะ